สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้เราก็เข้าสู่เนื้อหาของเรื่องใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นแล้วก็สำคัญนะครับสำหรับคนที่อยากจะเรียนวรรณคดีให้เก่งๆนะครับ ควรจะตั้งใจเรียนเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อฝึกการพิจารณาคดีพินิจพิเคราะห์แยกแยะว่า วรรณคดีเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ มันดีอย่างไร มันเด่นด้านไหนนะครับเอาไปดูกันเลยดีกว่า อย่างที่เห็นนะครับก็ในการ พินิจวรรณกรรมเนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ นะครับ อันนี้แกเป็นป.5 แล้ว การพินิจนะครับคือการตรวจตา ง่ายๆเลยพินิจคือการตรวจตานะครับนะ ทั้ง พร้อมทั้งวิเคราะห์และแยกแยะประเมินค่าได้ดังนี้นอกจาก ได้ประโยชน์ต่อตนเองแล้วยังมีจุดประสงค์เพื่อนำไป แสดงความคิดเห็น คือเขาบอกว่าการพินิจหรือการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ มันสามารถทำให้เรา แยกแยะและประเมินค่างานเขียนชิ้นนั้นได้ แต่จุดประสงค์ แต่ตน มันก็มีบางคนบาง มีจุดประสงค์เพื่อนำไปแสดงความคิดเห็นและข้อเท็จจริงให้ผู้อ่านได้ทราบ เช่น การพินิจวรรณคดีและวรรณกรรมเพื่อ แนะนำ ว่า แนะนำบุคคลทั่วไปนะครับ ที่จะได้รู้จักและทราบรายละเอียด ที่เป็นประโยชน์ด้านต่างๆนะครับ ว่าใครเป็นผู้แต่ง แต่งอย่างไร คือพูดง่ายคือการพินิจคือการแยกส่วนประกอบต่างๆของวรรณคดีเรื่องนี้ นะครับ ต่อไปแนวทางในการพินิจ วรรณกรรมและวรรณคดีนะครับนะมีแนวทางอย่างกว้างๆคือ เพื่อให้ครอบคลุมงานเขียนทุกชนิด ก็เขาก็มักจะตั้งกฎกว้างๆไว้นะครับนะมีแนวทางอย่างกว้างๆไว้ ซึ่งผู้พินิจจะต้องดูพินิจจากหนังสือว่าเป็นหนังสือชนิดใดนะครับ และมีลักษณะเฉพาะอย่างไร เหมาะกับคนในบ้านแบบไหนนะครับนะนี่คือที่มาของการพินิจวรรณคดีและวรรณกรรม หลักเกณฑ์กว้างๆในการพิจารณาวรรณคดีวรรณกรรมนะครับ ก็ 1. ดูจากความเป็นมานะครับ ว่าความเป็นมามันน่าเชื่อถือไหม นะครับมาประมาณนี้ ลักษณะคำประพันธ์นะครับไม่ว่าบทนี้มันจะเป็นแบบร้อยแก้วธรรมดาเขียนเรียงปกติหรือเป็นแบบร้อยกรองเราก็ต้องระบุนะครับว่าเป็นกร4กร6กร8กับยานีอะไรก็ว่าไปนะครับ สรุปเรื่องราวตอนท้ายอย่างคร่าวๆว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ มีการให้เรา พอ เราวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็ต้องมีเขียนเรื่องย่อนะครับโดยก็ต้องเขียนโดยการวิเคราะห์เหมือนกันและโดยการ สรุปเหมือนกันนะครับ เกณฑ์กว้างๆในการพินิจนะครับก็ ความเป็นมาก็ให้เพื่อนช่วยวิเคราะห์ส่วนอื่นๆต่อแล้วก็มาดูประวัติ นะครับนะ แต่การพินิจวรรณกรรมเนี่ยความเป็นมาสำคัญนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ลักษณะคำประพันธ์ก็สำคัญนะจะได้รู้จากอันไหนร้อยแก้วไหนร้อยกรองนะครับ เรื่องย่อสรุปเรื่องราวโดยบอกคร่าวๆว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องก็คือวิเคราะห์ตามหัวข้อใหญ่ นะก็โดยมีหัวข้อ หรือไม่มีก็ได้นะครับความจำเป็นเช่นโครงเรื่องตัวละครฉากพูดง่ายๆคือการพินิจวรรณกรรมที่ดีเนี่ยไอ้หัวข้อที่คนไล่มา5 6 4 5 6 ข้อเนี่ยรวมถึง ใน4ข้อนี้ด้วยนะ มันก็นะครับ สามารถ พินิจได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะครับอาจจะลด จำนวนข้อลงนะครับถามอันนี้ตอบซ้ำแล้วเราก็ลดข้อลงก็ได้ นะครับเพียงแต่ให้ได้ข้อมูลที่ทางส่วนกลางเขาต้องการ หลักการในการพินิจข้อต่อไปคือแนวคิดและจุดมุ่งหมายนะครับและเจตนาของผู้เขียนที่ฝากไว้ในเรื่อง นะครับนะเขาต้องการจะสื่ออะไรก็ต้องระบุมา คุณค่าของวรรณคดีวรรณกรรมนะครับนะเดี๋ยวควรจะทำคลิปแยกกับคุณค่าไว้อีกเรื่องอีกคลิปหนึ่งนะครับ คุณค่าก็จะแบ่งเป็น4อันใหญ่ๆนะครับคือ วรรณศิลป์เนื้อหาสังคมและการประยุกต์ใช้วรรณศิลป์คือความไพเราะของบทประพันธ์ดูที่ตัวบทนะครับ มีการเล่นคำผสมคำอะไรอย่างไรนะครับด้านเนื้อหาก็ความรู้ต่างๆความสนุกของเรื่องนะครับคุณค่าทางสังคมก็การสะท้อนภาพของสังคมในยุคก่อนที่คนแต่งเขาจะแต่งมานะครับ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็เพื่อให้ผู้อ่านได้ประจักษ์ต่อคุณค่าของชีวิต ได้ความคิดและประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับคือนอกจากจะอ่านธรรมดาแล้วก็ยังต้องสรุป หาข้อดีของเรื่องนี้แล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันถึงจะเป็นการพินิจวรรณกรรมที่ดีเยี่ยมนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับก็ ยังไม่มีการบ้านเดี๋ยวครูจะยกไปวันศุกร์แล้วมีการบ้าน1ชิ้นนะครับ เราจะพูดกันเรื่องคุณค่ากันต่อนะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ คาบภาษาไทยนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ